สวัสดีค่ะ พี่มิวนะคะศศิประภาหอยสูงเนินค่ะ ก็จบจากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการหลักสูตร สี่ ปี จบเมื่อปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ก็ตอนนี้ได้ทำงานที่บริษัท Rome Integrated System ประเทศไทยจำกัดค่ะ แผนกนะคะที่ทำงานอยู่ก็คือ Machine Improvement ค่ะ จะเป็นการพัฒนาเครื่องจักร ปรับปรุงเครื่องจักร แล้วก็กำจัดจุดอ่อนของเครื่องมือและเครื่องจักรให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะพอหลังจากที่เรียนจบค่ะก็ได้ทำงานที่นี่เลย เพราะว่า ช่วงปีสี่เทอมสองเนี่ยก็มีการยื่นใบสมัครมาที่บริษัทค่ะ แล้วก็พอมีการสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อย ก็หลังจากเรียนจบก็ได้ทำงานทันทีเลย ก็เลยอยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะว่าให้ตั้งให้รีบตั้งใจเรียน เพราะว่าความพยายามของเราเนี่ยมันก็จะมาเห็นผลก็ตอนเรายื่นใบสมัครนี่แหละค่ะ แล้วก็อย่าลืมเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากอาจารย์มาให้มากๆนะคะ เพราะว่าชีวิตการทำงานเนี่ยได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาแน่นอน ยังไงก็ฝากน้องๆรุ่นใหม่ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ชื่อนายจิรพันธ์จันทร์สิริตระกูลนะครับผม ชื่อเล่นชื่อดิวนะครับ เป็นศิษย์เก่าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการรุ่นที่ ยี่สิบ นะครับผม โดยปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทมินิแบร์มิซูมินะครับ ตำแหน่ง Production Engineer นะครับผม โดยตำแหน่งนี้มีหน้าที่รับผิดชอบ ก็คือ บริหารคนเครื่องจักร ในส่วนงานของ Cutting Wheel Tap และ Machining Center นะครับผม ให้ได้ Output ตามที่ Production Control วางแผนไว้นะครับ ก็หลังจากเรียนจบมาเป็นระยะเวลา สี่ เดือนนะครับผมก็ได้ทำการ สมัครที่บริษัทนี้นะครับผมก็ได้สัมภาษณ์จนได้ งานทำที่นี่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายวรุษเมืองแก้วนะครับ ชื่อเล่นเจมส์จบจากวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์หลักสูตร สี่ ปี พี่เป็นรุ่นที่ ยี่สิบ นะครับ จบปี หกสี่ ปัจจุบันพี่ทำงานอยู่บริษัท เอส พี Zinc Metal จำกัด ในตำแหน่ง Process Engineer นะครับ ก็จะมีหน้าที่หลักๆก็คือคอยดูแลและปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากจบมาพี่ได้งาน เลยหรือยังก็ช่วงเดือนแรกที่เป็นช่วงของการพักผ่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ในการหางานนะครับ ยังไงก็ตามพี่ก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับ ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของวิศวกรรมอุตสาหการของมทรธัญบุรีของเรา ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการเรียนนะครับ เพราะจะคอยมี อาจารย์และพี่ๆคอย support และสนับสนุนน้องๆอยู่ตลอดนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจุรินทิพย์อินทรประดิษฐ์นะคะ ชื่อเล่นนัทค่ะ พี่จบจากวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์หลักสูตร สี่ ปีค่ะ พี่จบในปี หกสี่ นะคะ ปัจจุบันนะคะ พี่ก็ทำงานอยู่ที่บริษัท เค อาร์ เอส Spicy Food นะคะ ค่ะ ตำแหน่งงานของพี่ก็คือตำแหน่งงาน Process Improvement ค่ะ พี่นะคะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปรับปรุงแล้วก็พัฒนากระบวนการผลิตค่ะ ในการทำงานของพี่ก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ เพราะพี่ก็นำความรู้จากคณะอาจารย์นะคะ มาปรับปรุงแล้วก็นำมาใช้ในที่ทำงานค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจนะคะที่จะเรียนในสาขานี้นะคะ และยังเป็นกังวลอยู่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือการหางานนะคะ เพราะว่าอาจารย์นะคะก็จะให้คำแนะนำแล้วก็ชี้แนวทางให้กับเราค่ะ ค่ะ ยังไงพี่ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะ เข้ามาเรียนในสาขานี้กันเยอะๆนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันค่ะ
ครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่ชื่อธานุวัฒน์ หิรัญ ชื่อเล่นมาร์คครับ จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการหลักสูตร สี่ ปีครับ ปัจจุบันพี่ทำงานอยู่บริษัทนิตตันประเทศไทยจำกัด ตำแหน่ง Process Improvement Engineer ฝ่ายวิศวกรรมครับ ครับ หน้าที่หลักๆของพี่ก็คือดูแลปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็จัดทำมาตรฐานต่างๆทั้งหมดภายในโรงงานครับ ครับพี่ก็อยากจะขอฝากถึงน้องๆทุกคนที่สนใจนะครับ ขอเชิญชวนน้องๆให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับภาควิชาของเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาววริษาสุพยากร ชื่อเล่นชื่อตุ่มนะคะ พี่จบจากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการการผลิตอัตโนมัติค่ะ ปีที่พี่จบนะคะ คือปี สองห้าหกสี่ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พี่ทำงานอยู่ที่บริษัทสยามลิเกนอินดัสเทรียลจำกัด จังหวัดชลบุรีค่ะ ตำแหน่งที่พี่ทำนะคะ คือตำแหน่งวิศวกร แผนกส่งเสริมการผลิตฝ่ายผลิตค่ะ ค่ะงานของพี่นะคะจะอยู่ในจะอยู่ในส่วนของการดูแลปรับปรุงแก้ไขกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มีความสนใจใน ส่วนของสาขาวิชาวิศวกรรมทั้งวิศวกรรมอุตสาหการการจัดการโลจิสติกส์หรือวิศวกรรมอุตสาหการการผลิตอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ทั้งอาจารย์ที่อยู่ในภาควิชา พี่ๆที่ยังเรียนอยู่หรือพี่ๆที่จบไปแล้ว พี่ๆทุกคนสามารถให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำกับน้องๆได้ค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มีความสงที่มีความข้องใจหรือกังวลในเรื่องของการหางานทำน้องๆไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าภาควิชาของเราจะเน้นเกี่ยวกับทั้งงานปฏิบัติและงานทฤษฎี น้องๆจะสามารถนำวิชาความรู้ที่อาจารย์สอนมาใช้ในการทำงานได้ค่ะ ค่ะ ยังไงพี่ก็ขอฝากสาขาวิศวกรรมอุตสาหการของเราด้วยนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ